ประติมากรรมกลุ่มประโคนชัย ของขวัญปีใหม่ มรดกพันปีที่หวนคืน นี่ไม่ใช่แค่ข่าวการส่งคืนโบราณวัตถุ แต่มันคือการเดินทางกลับบ้านของจิตวิญญาณประวัติศาสตร์ไทย หลังจากเงียบหายไปนานกว่า 60 ปี ในที่สุดค่ะ ประติมากรรมกลุ่มประโคนชัย มรดกสำริดอายุกว่า 1,200 ถึง 1,300 ปี ก็ได้หวนคืนสู่แผ่นดินแม่อีกครั้ง ราวกับว่านี่คือของขวัญปีใหม่ที่โลกส่งกลับมาให้คนไทย โดยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2568 พิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชีย เมืองซานฟรานซิสโก ได้จัดพิธีส่งคืนประติมากรรมสำริด 4 รายการด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยพระโพธิสัตว์ 3 องค์ พระพุทธรูป 1 องค์ คืนแก่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งพิธีนี้มีผู้แทนไทยเข้าร่วมครบถ้วน ทั้งดร.สุริยาจินดาวงศ์ เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตัน นายต่อสอนลำ กงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิส และฝ่ายสหรัฐ โดยนายแดเนียล ลูรี นายกเทศมนตรีเมืองซานฟรานซิสโก โบราณวัตถุ4รายการนี้มีต้นกำเนิดจากปราสาทเขาปลายบัด2ในพื้นที่อำเภอประโคนชัย หรืออำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ จนเป็นที่รู้จักในวงวิชาการว่าประติมากรรมกลุ่มประโคนชัย ย้อนกลับไปเมื่อพ.ศ. 2507 โบราณวัตถุเหล่านี้ถูกลักลอบขุดแล้วไหลออกนอกประเทศ ผ่านขบวนการค้าศิลปะนานาชาติ ก่อนจะกระจายไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ชื่อดังทั่วโลก โดยจุดเปลี่ยนสำคัญค่ะ คือหลักฐานทางวิชาการ โดยเอมมาซีบังเกอร์ ที่ยืนยันแหล่งที่มาจากปราสาทเขาปลายบัตรนำไปสู่การดำเนินคดีของสำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐ และมติถอดถอนออกจากทะเบียนพิพิธภัณฑ์อย่างสมบูรณ์ ประติมากรรมกลุ่มนี้โดดเด่นมาก เพราะว่าสะท้อนพุทธศาสนามหายาน โดยเฉพาะพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งแทบไม่พบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในรูปแบบที่ชัดเจนเช่นนี้ นักวิชาการประเมินว่าโบราณวัตถุกลุ่มประโคนชัยอาจมีมากกว่า 300 องค์ด้วยกัน และยังคงกระจัดกระจายอยู่ในต่างประเทศอีกหลายสิบรายการ การกลับมาของสี่องค์แรกนี้จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะทางกฎหมาย แต่คือสัญญาณค่ะว่าประวัติศาสตร์ที่ถูกพรากเรายังสามารถทวงคืนมาได้ และนี่คือคำยืนยันอีกครั้งว่าแผ่นดินอีสานไม่เคยว่างเปล่า ไม่เคยไร้อารยธรรม และไม่เคยไร้รากเหง้า